เจ็บมันปวดไปหมดเลย ปวดหัวจนแบบโอ้โหนอนไม่ได้ อาจารย์ปวดตั้งแต่ตอนตี 3อ่ะ กินยาพอนแตนเข้าไปก็ยังไม่ได้ยังไม่ดีขึ้น จนตอนเช้ามาเขาก็ลากมาส่งโรงพยาบาล เขาตรวจเกิดอะไรเสร็จปุ๊บก็หมอก็ยังไม่ได้ให้ยานะก็ทนปวดอยู่อย่างนั้นอ่ะ จนตอนเย็นอ่ะ อาจารย์บอกว่าไม่ไหวมันปวดมากเขาก็เอายามาให้กิน หมอก็สั่งยาพอนแตนมาให้อีกเม็ดหนึ่ง กินก็ยังไม่ดีขึ้นกินผ่านไป2 ชั่วโมงก็ยังไม่ดีขึ้น แล้วก็จนไปเข้า MRI ตอน3 ทุ่ม เข้า MRI ตอน3 ทุ่ม แล้วก็ออกมาอีกทีหนึ่งตอน3 ทุ่มครึ่งอะเข้า แล้วก็ออกมาอีกทีหนึ่งตอน5 ทุ่มครึ่ง 5 ทุ่มครึ่งก็ขึ้นมาแล้วก็ หมอสั่งยาแก้เวียนหัวแล้วก็ยาแก้เวียนหัวมันช่วย ให้นอนได้ ก็มานอนหมอมาให้ยาตอน เที่ยงคืนครึ่ง ให้ตอนเที่ยงคืนครึ่งนั่นแหละให้ยาเสร็จ แล้วก็ให้น้ำเกลือ นั่นแหละก็เริ่มดีขึ้นทุกอย่าง เนี่ยตอนเช้าก็ดีขึ้นแต่ยังมีอาการเวียนเวียนหัวอยู่ การเวียนหัวยังมีอยู่ เบื้องต้นก็คือสมองส่วนหน้าอักเสบ ไม่มีใครนอนเฝ้าอาจารย์นอนคนเดียว อาจารย์เป็นคนชอบอะไรสงบสงบไม่ให้ใครมาวุ่นวายเวลากลางคืน เพราะกลางคืนเราต้องภาวนาไม่ให้ใครอยากมายุ่ง เครียดเลยรับเรื่องมาเยอะกูไม่ได้เครียดจ้า นี่กูยังด่าได้นะกูจะบอกให้ กูไม่ได้เครียดอะไรเลย มันมีการอักเสบที่สมองส่วนหน้า มึงคิดว่าการที่เครียดเรื่องเดียวเนี่ยทำให้สมองอักเสบได้เลยเหรอ ฮะมึงปวกเปียกเกินไปหรือไปสันดาน แค่โดนด่าแค่โดนทัวร์ลงปุ๊บนี่โอ้โหแบบสมองอักเสบเลย ขอโทษนะจ๊ะการอักเสบเนี่ยมันต้องเกิดจากการสะสมจ้ะถ้ามันจะอักเสบในสมองได้เนี่ยมึงก็ปัญญาอ่อน กูจะมาทำเครียดทำหาอะไรเรื่องไร้สาระ สมัยเรื่องกูเองกูยังไม่เครียดเลยเรื่องชาวบ้านกูจะเครียดทำหาอะไร ตอนนี้เบื้องต้นคือมีสมองอักเสบส่วนหน้า สมองส่วนหน้าอักเสบมันเลยทำให้ปวดหัว เดี๋ยวทีนี้เขาจะกำลังหาต้นเหตุว่ามันเกิดจากอะไร แต่โดยรวมไม่น่าเป็นห่วงอะไรไม่มีอะไรแต่ว่าหมอก็บอกว่าถ้าเกิด มันไม่เจอ คือมันไม่เจอสมมติว่าเนี่ยเดี๋ยวจะไปตรวจคอหอหูจมูกไปตรวจจมูกแล้วไม่ได้เป็นไซนัส หรือว่ามันมีการอักเสบจากไซนัสไม่ได้รุนแรงมาก อาจจะต้องมีการเจาะไขสันหลัง เจาะน้ำในไขสันหลังออกมาตรวจอีกทีนึงเพื่อมาทำแลบแล้วก็ดูว่า มันมีส่วนไหนที่มันเป็นปัญหาไหมแต่หมอดูตอนนี้คือเยื่อหุ้มในสมองเนี่ย อาจจะไม่อักเสบแค่อาจจะไม่อักเสบ แต่ไม่แน่ใจว่าจะอักเสบไหมอย่างนี้แต่แค่อาจจะไม่อักเสบอาจจะเฉยๆ เดี๋ยวช่วงสายๆจะไปหาหมอเฉพาะทางด้านคอหูจมูกอีกรอบหนึ่ง เพราะด่าคนเยอะครับไม่เกี่ยวจ้าอย่างโง่จ้าหัดฉลาดเนาะ การด่าคนไม่ทำให้สมองส่วนหน้าอักเสบแต่สมองส่วนหน้ามึงไม่ได้อักเสบหรอกสมองส่วนหน้ามึงไม่มี เรื่องง่ายๆแค่นี้ไม่เข้าใจเลยจ้าเรียนจบหลักสูตรไหนมาจะต้องเรียนตะกรวดแหวกแหนเหรอ หาถึงได้บอกว่าด่าคนเยอะทำให้สมองอักเสบเนี่ย กูเนี่ยสมองอักเสบแต่มึงไม่มีสมองนะกูจะบอกให้ หัดมีสมองบ้างจ้า มึงเพิ่งตื่นแล้วเนี่ย
อ๋อเพิ่งตื่นอาจารย์โอ้ยผมตื่นสักพักแล้ว
อ๋อสรุปมึงจะเพิ่งตื่นหรือเพิ่งตื่นสักพัก
อ๋อคิดถึงเป็นไงบ้างอาจารย์เป็นไรอ่ะ
ตอนนี้เบื้องต้นก็หมอบอกว่ามีการอักเสบที่สมองส่วนหน้า
เอ้าไวทองเหรอ
อ๋อไวทองเขาสมองส่วนหน้าอักเสบเหรอ มึงนี่ก็วินิจฉัยไปเรื่อยทำหน้าที่เป็นหมออีกแล้ว
คิดถึงเป็นห่วงเห็นอุ้ยนอนโรงพยาบาลมารายการผมนี่คือนอนโรงพยาบาลเลยเหรอ
กลับมาจากมึงอะ
ของผมแรงนะ
ตกเย็นตีประมาณเที่ยงคืนกูก็เริ่มปวดหัวแล้ว
อุ๊ยของมันแรงนะอาจารย์นะ
แรงจริงกูว่า
จริงๆแต่อยากจะบอกว่าหมูหมดแล้วนะ
นี่รายการ เดี๋ยวกูส่งมาให้อีก
กับ อะไรไออะไรที่อาจารย์ให้ผมกินอะอะไรอะอร่อยอร่อยที่แบบ
น้ำพริกปลาสลิดต้มยำ
กินในรายการ น้ำพริกปลาสลิดอร่อยมาก กินในรายการจนโดนด่าเฮ้ย ไอทำรายการไม่ให้เกียรติ แขกพิธีกรเลยก็ขอแล้วอ่ะก็มันอร่อยมันก็ต้องกินดิวะ
<laughs>
เออแต่อาจารย์นอนกี่วันแล้ววะ
เพิ่งนอนเมื่อคืนน่าจะยังอยู่ต่อใช่
ครับ เอ้า เป็นไรอ่ะทำไมมันหนักขนาดนั้นน่ะ
ก็เนี่ยเขากำลังวินิจฉัยกันอยู่เพราะว่ามันเข้าไปฉีดสีเมื่อคืนนี้แล้วมันมีการอักเสบที่สมองไงเดี๋ยวเขากำลังหาต้นเหตุว่ามันเกิดจากอะไร
อือฮึโอ้ยคนอย่างอาจารย์ไม่เป็นไรหรอกผ่านอะไรมาเยอะเป็นแค่นี้นะโอ้ยอ่อนดอย
ไง
สบาย
กูก็ยังนั่งไลฟ์สดด่าชาวบ้านอยู่เลยเนี่ย
มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้แล้วที่โรงพยาบาลมีกระโถนไหม
ไม่มีไม่ได้เอามา
เฮ้ยมันต้องเอามามันต้องเอามา ไว้บนหัวเตียงสิปกป้องอาจารย์อ่ะ
โอ้ย กูมีคนอย่างมึงก็รอดแล้ว
คิดถึงนะอาจารย์ คิดถึงนะนอนพักผ่อนนะอย่าเพิ่งไลฟ์สดนะเราติดโซเชียลนะเดี๋ยวนี้เราติดโซเชียลนะ
เนี่ยไลฟ์สดอยู่เนี่ยกูต้องขายน้ำพริกไอ้แท้กูจะมึงจ่ายค่ารักษาพยาบาลช่วยกูไหมล่ะ
เราติด เท่าไหร่
เนี่ยเฉพาะค่าห้องอย่างเดียวก็20,000แล้วเนี่ย
20,000เลยเหรอ
เออโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เนี่ย
โอ้โหนอนบำรุงราษฎร์ด้วย
เออ
ไปนอนเล่นได้ไหมไปนอนเล่นไพ่ได้ไหมมีไหม
มานั่งเล่นได้เนี่ย
เหรอ เฟี้ยวจัด
แต่ม
คิดถึงอาจารย์
ีเขามีเจ้าภาพจ่ายให้
อ๋อจะโอ้ยนอนมีเจ้าภาพใจด้วย
เออ
ไอ้ยา
มีลูกก็ลูกศิษย์นี่แหละเขามาจ่ายให้
ใครอ่ะ ดีมีลูกศิษย์นี้ดีดีเลยอาจารย์ดี
เออมึงเอาเป็นลูกศิษย์กูอีกสักคนไหมล่ะ
อะไรนะ
เอาเป็นลูกศิษย์กูอีกสักคนหนึ่ง
เออโถ ผมมาเป็นลูกศิษย์หางแถวให้หัวแถวเป็นเขาจัดการเถอะ
โอ้ยมึงมาเป็นหัวแถวเธออย่าไปอยู่หางแถวเลย
ธรรมดาที่ไหนล่ะ
เออขึ้นมาหน้าหน่อยนี่จะได้ช่วยกูจ่ายเนี่ย
ขึ้นมาหน้าด้วยเป็นหัวใจเลยนะไอ้ตัวนี้ตัวโหดเลยนะอาจารย์ อย่างนี้อาจารย์ก็ไม่ได้ไป อธิบายหรือไปสอนพวกนักเรียนหรือว่าบริษัทที่อาจารย์
ก็ไม่ได้ไปก็ต้องพักก่อนเมื่อวานก็ต้องปิดรับแขกที่บ้าน2 วันในวันเสาร์อาทิตย์
ก็นี่ไงให้มันมาโรงพยาบาลแล้วเราพูดโรงพยาบาลพอดีนั่ง
โอ้ไม่ต้องมา
พูดในโรงพยาบาลเลย
ไม่ต้องมาแล้วกูเหนื่อย
ไม่อาจารย์แล้วที่โรงพยาบาลเนี่ยมีหมอมีพยาบาลที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์ไหม
ไม่มีนะ
มีไหม
เขามีเป็นเขาเป็น
ผมว่ามี แหละแต่แอบไว้ก่อน
แต่เขาไม่ค่อยพูดกันเมื่อคืนมีพยาบาลมาตั้งหลายรอบแต่ไม่พูดมาตอนเที่ยงคืนอ่ะมาให้ยา มาฉีดยาแล้วมันไม่มีคนอยู่อ่ะบอกว่าหนูเป็น FC อาจารย์นะคะ
นี่ไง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 แฝงตัวไงที่จริงอะอยากจะโดนอาจารย์ด่านะแต่
เออ เออ
ลองถามเลย สบายอาจารย์สบายแล้วตอนนี้กินข้าวกินยาแล้วเนาะ
กินเรียบร้อยแล้วขอบคุณมากๆเลยอุตส่าห์เป็นห่วง
โอเคโอเคอาจารย์พักผ่อนพักผ่อนอย่าไลฟ์สดด่าเยอะเดี๋ยวนี่เดี๋ยวมันจะป่วยหนักอีก
เออได้ขอบคุณมากๆเลยแท็ก
ได้ครับผมคิดถึงอาจารย์สวัสดีครับ
จ้าจ้าสาธุจ้า
อ๋อไม่ได้เป็นร้อยเพราะอะไรจ๊ะเป็นร้อย
ทุกคนเดี๋ยวอาจารย์ลงไลฟ์สดก่อนมาเวียนหัวอีกแล้วว่ะ
ใช่
เวียนหัวเฉย ฝากกดของในตะกร้าด้วยนะทุกคน
โนโรงพยาบาล
ฝากซื้อของในตะกร้าด้วยนะ
สุธีสุทวิทย์จ้ะ
ขอบคุณทุกคนมากๆนะอุตส่าห์เข้ามาให้กำลังใจเข้ามา ช่วยกันในการ
แจ้ง
ติดตามกันในวันนี้นะ
ส่ง
ขอบคุณทุกคนมากๆเลย เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวช่วงบ่ายเขาจะส่งตัวอาจารย์ ไปหาหมอเฉพาะทางอีกรอบหนึ่ง แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งว่า เป็นยังไงบ้าง ขอบคุณทุกคนนะขอตัวก่อนว่าเวียนหัวอีกแล้วไปก่อนนะบ๊ายบาย เดี๋ยวไว้ว่าค่อยว่ากัน ฝากกดสินค้าในตะกร้าด้วยทุกคน